ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ณดิตคนบ้านไกลครับ หรือคนบ้านไกล Channel นะครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็เช่นเดิมครับ เราก็พร้อมกับน้าตั้มพลังธรรมชาตินะครับ พระเอกของช่องเรานะครับ ก็มาที่นี่ครับปราจีนบุรีครับ เช่นเดิมนะครับ เพราะว่าเราไปที่อื่นแล้วเราไม่ถูกโฉลก เราก็ชอบจะมาที่นี่กันนะครับ หมุดหมายปลายทางของเราก็แน่นอนครับ อยู่ที่อำเภอบ้านสร้าง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ วันนี้เราพร้อมอาวุธครบมือเช่นเดิมนะครับ แล้วก็น้าตั้มนะครับ ก็มีเสื้อตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่
อืมครับ
เสื้อตัวใหม่นะครับ จากทีมสุพรรณเนาะ
ครับผม
อ่า ทีมสุพรรณประชันกับเสื้อแก๊งยิงปลา <laughs> นะครับ ทีมทัพตีเหล็กของสุพรรณนะครับ ของช่างช่างออฟทัพตีเหล็กนะครับ ช่างออฟสุริยาเชื้อศรีนะครับ เราก็ใส่เสื้อทีมมาคนละทีมแต่มาด้วยกันนะครับ ก็หมุดหมายปลายทางวันนี้ผลสำเร็จจะได้บำเหน็จจากสายน้ำหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับณดิตคนบ้านไกลนะครับ หรือคนบ้านไกล Channel นะครับ ได้ติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะครับ อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีรายการพิเศษมอบของขวัญให้กับ เอฟ ซี นะครับ เนื่องในโอกาสวันสำคัญนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่กรุณาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับณดิตคนบ้านไกลครับ ติดตามผมมาครับ สวัสดีครับวันแรกครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับปลาแรดครับ มือเดียวซะด้วยดึงเนี่ยอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่อ่าอย่าไปพันอะไรนะขอร้องมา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 มือเดียวมือเดียวมือเดียวกล้องหัวก็ไม่ได้เอามา มือเดียวครับมือเดียว กล้องโกโปรก็ไม่ได้เอาลงมาเอาแต่กล้องมือถือ น่าจะมาแล้วครับน่าจะมาแล้วน่าจะมาแล้ว เดี๋ยว พันกัน ตัวกำลังกินไม่ใหญ่ โอ้โหกันนึกว่าตัวใหญ่ ตัวกำลังกินครับ ดิ้นแรงมาก ไหนดู นี่ครับอยู่นี่ นี่เลยเห็นแล้วเดี๋ยว ครับ โอ้ เกือบไม่โดนเนี่ย ก็ไม่เล็กนะครับ รุ่นนี้มีโลครึ่ง เกือบไม่โดนเนี่ย อ่ะนี่ โอเคอยู่ ถ้าทำเดินไปที่รถแล้ว สงสัยไม่เจออะไรนี่ครับ ก็โอเคอยู่ตัวนี้ เทียบขวดน้ำให้ดู ครับ เทียบกับขวดน้ำ โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปปลดปลากัน จะให้น้าตั้มช่วยถอด เล็กกว่าของเล็กกว่าตัวที่น้าตั้มยิงเยอะแต่ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคอยู่รุ่นนี้ รุ่นนี้กินอร่อยกว่ารุ่นนั้น <laughs> เพราะว่าตัวกำลังกินครับรุ่นนี้ โดนคีบโดนคีบเกาะคีบเกาะคีบ โอเคอยู่
ตัวมันสวยนี่นะดำ มันมันอยู่น้ำดำมันเลยดำ ก็นาเห็นได้ไง
เกือบไม่โดนเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โหถ้าโดนถ้าโดนตรงนี้ไม่มีทางที่จะหลุดได้เลย
ดูครับเนี่ยครับน้าตั้มได้มา ที่เดียวกันเลยครับสองตัว ไอ้สามตัวเลยเนี่ย ดูครับเนี่ยโอ้โห ดูปลานิลตัวเท่าๆกัน กับที่ผมยิงได้เลย ผมนี่กว่าจะได้ตัวหนึ่ง เนี่ยน้าตั้มล่อมาสามเลยนี่นี่นี่ของผมเนี่ย อ่ะน้าตั้มขึ้นได้ก็ขึ้นไปหน่อยแล้วกัน จะกลับไปยังนี่หรือจะอยู่ต่ออยู่ พ่อต่ออยู่
วนๆมันก็ได้ยิงนะนะถ้าไปที่อื่นไม่ได้ยิง
อ่าใช่ ใช่ไปที่อื่นไม่ได้ยิงนะเนี่ย ผมก็ว่าจะนั่งแถวนี้แหละ
หากินข้าวก่อนแล้วค่อยวกมาใหม่
เราวกมาใหม่ก็ได้เออโอเค นะครับเดี๋ยวเราจะไปหากินข้าวก่อนนะครับนี่ผลงาน ภาคเช้าของเรา นะครับ ภาคเช้าของเรา อืม เราตั้มยิงสักเกือบหมดครับพอดีได้รู้จักกับนักโกะด้วยนะครับนี่นักโกะครับ
ได้กี่ตัวแล้วครับ
เพิ่งจะมา
อ๋อ
มาแกชี้ให้ผมผมก็ยิงก่อนแกเลย เออ มาเป็นฝูงยิงผ่าเข้าไปได้ตัวเดียว นะครับก็โอเคครับเดี๋ยวจะเอาเก็บปลาก่อน
นี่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  นี่รอขึ้นรอขึ้นเดี๋ยวขึ้น
ขึ้นเลยขึ้นปืนเลยนะตั้มขึ้นปืนเลย หลอนตัวเองไปหมดแล้วเนี่ย หลอนตัวเองไปหมดแล้ว
ใหญ่ๆไม่
ไปทางนู้นอ้าว ลุ้นกัน อ้าว น้าตั้มได้สองตัวเนี่ย ระวังระวังขึ้นมาระวังเหยียบสายเอ็นอยู่สายพีอีอยู่ ขึ้นมาก่อนขึ้นมาวางข้างบนก่อน ขึ้นมาข้างบนก่อน อ้าวอยู่อยู่ครับอยู่ โอ้ นินกับทับทิม อย่างละคู่เลยอย่างคู่เลย โอ้ นี่สวยครับสวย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 ไม่ต้องเอาออกจากแหแล้วก็ไปปลดที่รถ เดี๋ยวผมจะรวบเองอ่ะน้าตั้มเก็บปืนไปเลย นะครับ นี่โอ้อย่างงามอย่างงามนึกว่าไม่ทันแล้วเนาะน้าตั้มเนาะ
ครับ
โอเคโอ้ยน้าตั้มตาดีจริงๆครับ ตาดีจริงๆนี่ขนาดวันไม่ถึงปลาเลยนะนี่
วิ่งย้อนกลับเข้ามาหาแห
ปลาวิ่งย้อนกลับเข้ามาแห โอเคเดี๋ยวไปปลดแหกันครับ ครับนี่คือผลงานของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวพอดี
เจ็ดแปดเก้าสิบตัว
นะครับสิบตัวพอดีผลงานของน้าตั้มเกือบทั้งหมดนะครับมีผลงานของผมอยู่แค่สองตัวเล็กๆนะครับคือปลานิลกับ ปลาปลาแรดน้อยตัวน้อยนี่นะครับตัวเล็กนี่ นี่คือตัวนี้นะครับตรงนั้นเป็นฝีมือน้าตั้มทั้งหมดนะครับก็
อันนี้ใจสวย
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องน้าตั้มพลังธรรมชาติด้วยนะครับเปิดช่องใหม่วันนี้นะครับ
ครับครับ
เปิดช่องใหม่วันนี้ฝากไว้ด้วยอ่า
ฝากด้วยนะครับผม
โอเคเดี๋ยวน้าตั้มจะโชว์ปลาหน่อย ถือปลาโชว์หน่อย
นี่ครับตัวแรกครับ
แรกครับ
ตัวแรกครับผม
น่าจะนี่ครับอ่าเกือบสามโลได้น่าจะสามโลได้นะครับ เรายังไม่ช่างโอเคครับขอบคุณครับวันนี้เราได้เวลากลับแล้วนะครับค่ำแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม เข้ามาให้กำลังใจเรานะครับขอบคุณทุกท่านครับพบกันโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม